อีกหกสิบเก้าถั่วหนูจะสองดาวใครใจดีส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้าหายไปคือแบตหมดนะโอเคค่ะ เอาทำไมพี่ก๊อฟไม่ช้าเลย สรุปไม่ได้ถามผมแป้วถามพี่นั่นแหละ พี่แซมหนูก็ถามพี่นั่นแหละ ถามถามพี่ไง เราจะให้เรียกอะไรคะน้องภูมิเหรอ พี่ภูมิได้ไหมอะอยู่นอกบ้านอ๋อฉะเชิงเทราครับอ๋อโอเคค่ะ อันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ เป็นคนเชียงใหม่ หนูอยู่เชียงใหม่ ใครใจดีฝากแชร์ในเฟซลงกลุ่มให้หนูหน่อยนะคะ แชร์ไหนก็ได้นะคะพี่ฝากแชร์ให้หนูหน่อย ฝากแชร์ให้หนูแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะคะพี่ พี่พีนะ ขอบคุณค่ะ พี่แซมอายุเท่าไหร่คะพี่แซม เออน้องน้องภูมิอายุเท่าไหร่นะน้องภูมิพิมพ์มาหรือยัง ยี่สิบเอออันนี้ยี่สิบเอ็ดนะน้องภูมิเท่าไหร่ พี่แซมอายุยี่สิบแปดอ๋อโอเคค่ะพี่แซม พี่แซม พี่แซมกินข้าวหรือยังคะซัก อย่างซัก ถ้าบอกพี่ต้องไม่เชื่อแน่ครับ บอกมาเลยก็ได้ค่ะ อายุอายุถึงยี่สิบหรือยัง เอาดีๆนะอย่า เดี๋ยวต้องดูโปรไฟล์ก่อน อายุสิบหกครับเนี่ยอันนี้มาอีกมุกหนึ่งละ พี่ที่รักใครอ่ะสวัสดีค่ะ แป๊บนะไปเซเว่นก่อนโอเคค่ะพี่แซม เดี๋ยวเข้ามานะคะพี่แซม ยัง จริงหรือเปล่าเนี่ย เรียนอยู่หรือเปล่าคะ อายุสิบหกชอบสาวอีกแล้วมสามมสามแอลมั้งครับมสามแอลมั้งครับ พี่เลเวลสี่สิบเจ็ดสวัสดีค่ะ เรียนอยู่มสามนะคะ พี่ก๊อฟอยู่ข้างนอกทำอะไรคะพี่ไปกินข้าวหรือว่าไปไปไหน พี่ต้นกล้าอยู่หรือเปล่าคะพี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าน่าจะไปแล้วแหละ พี่เลเวลสามสิบห้าสวัสดีค่ะ